ตอนนี้เราจะพูดเรื่องตัวอย่างนะครับ โมเมนต์ของแรงนะครับ รอบจุดใดจุดหนึ่งลักษณะเป็นสามมิตินะครับ ก็เป็นตัวอย่างพื้นฐานที่ต้องใช้หลักการที่เกี่ยวข้องกับเวกเตอร์นะครับ I J K ต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะนั้นก็ต้องมีความแม่นยำในการคำนวณลักษณะของเวกเตอร์ด้วยนะครับ ดูที่โจทย์เลย โครงสร้างเหล็กรูปพรรณนะครับ ไอ้ตรงนี้เป็นแท่งเหล็ก คล้ายๆเป็นเสาเนาะแล้วก็มีลักษณะเป็นชิ้นส่วนยื่นออกมาแบบนี้ ทำจากเหล็กรูปพรรณ ถูกโยงยึดด้วยสายเคเบิล อันนี้เป็นสายเคเบิลนะครับ ด้วยแรงขนาดห้ากิโลนิวตันนะครับถ้าเราเขียนในเทอมของเวกเตอร์ก็แบบนี้ครับ นะครับ มีทิศทางจากจุด A นะครับ อยู่ตรงปลาย ชิ้นส่วนยื่นตัวนี้ แล้วก็ลงมาที่พื้นที่จุด B ก็คือจากจุด A ไปจุด B นั่นเอง นะครับ ให้เราหาอะไร ให้เราหาโมเมนต์นะครับที่เกิดขึ้นเนื่องจากแรงดึงตัวนี้ครับออกจากจุด A เป็นแรงดึง ห้ากิโลนิวตัน ที่กระทำที่จุดรองรับ O ก็คือหาโมเมนต์รอบจุด O นั่นเองในรูปของเวกเตอร์ จุด O คือจุดนี้ครับ เป็นฐานของโครงสร้างนะจุด O ในรูปของเวกเตอร์ก็คือหา เอ็ม โอ นะครับ แล้วก็หาขนาดของโมเมนต์ด้วย ถ้าได้ โมเมนต์รอบจุด O ในรูปของเวกเตอร์แล้วขนาดก็หาง่ายมาก นะครับ ให้หาสองคำตอบนี่แหละครับ ในการคำนวณหาค่าโมเมนต์ก็ให้ตอบเป็นหน่วยกิโลนิวตันและเมตร เพราะนั้นโมเมนต์ของเราแรงคูณระยะทางก็ต้องเป็นกิโลนิวตันเมตร หน้าตาแบบนี้ ก็มีแนะนำสมการต่างๆให้ เป็นโครงแบบนี้นะครับไล่ขั้นตอนตามนี้เลยครับ ถ้ารู้จักซ้อมรู้จักหัดมาก่อนเมื่อเห็นก็จะ รู้สึกว่ามีประโยชน์มากเลย เน้นตรงนี้นะครับ ให้เราใช้อันนี้เท่านั้นนะครับ จาก O ไป B เท่านั้น และตัว อาร์ โอ บี ตัวนี้ก็หาแบบนี้ครับเท่านั้น อย่าทำอะไรนอกเหนือจากนี้นะครับ ที่โจทย์สั่งไว้ อันนี้ก็สมการหาขนาดของโมเมนต์นะครับ เมื่อได้โมเมนต์รูปเวกเตอร์แล้วก็จับมายกกำลังสองเท่านั้นเอง เริ่มต้นอันนี้ผมปิดไว้ก่อนผมเขียนตรงคำนวณมานะ ผมก็เขียนเป็นโครงร่างมานะมันจะได้ไวขึ้น นะ เริ่มต้นก็เอารูปโจทย์เป็น free body ไปเลย นะครับ ก็มีสามมิติก็สามแกนมีแกน x แกน y แกน z ถ้าคนไม่เก่งก็อาจจะกำหนดลักษณะเป็นบวกเอาไว้ ถ้าใครมาตามนี้ขึ้นข้างบนก็บวกลงข้างล่างก็ลบมาทางนี้ก็บวกไปข้างหลังก็เป็นลบอะไรต่างๆแบบนี้นะครับ ก็เขียนเอาไว้เผื่อจะมีประโยชน์นะครับ หลังจากนั้น ก็ให้ระบุ นะพิกัดหรือตำแหน่ง นะครับ ที่จุดที่สำคัญสำคัญในการคำนวณนะครับอ่ะก็ตัวอย่างเช่นที่ จุด O ตรงนี้เป็นจุดกำเนิด ที่จุดกำเนิดนี่จะเป็นอะไรหมดเลยครับ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์อ่าอันนี้ถูกแน่นอน ต่อมา ที่จุด A เนี่ย ตรงนี้จะเป็นเป็นหางของแรง นะครับจาก A ไป B นะครับเพราะนั้นต้องบอกตำแหน่งที่ A ให้ได้ อ่า ตำแหน่งที่ A ก็คือ x y z หรือ I J K นั่นแหละครับ อ่า จุด A เรามองง่ายๆก่อนจุด A ตัวเนี้ยมันเหมือนว่าอยู่ที่ระนาบแกน y กับแกนอะไรครับ แกน z มันไม่ได้อยู่ทางด้านแกน x ถูกต้องไหมครับเพราะนั้น x ต้องเป็นอะไรไปก่อนครับเป็นศูนย์ อ่า ต่อมาแกน y แกน y เท่าไหร่ครับตอบเลย หนึ่งจุดห้า ใช่ป่ะครับแกน y คือ หนึ่งจุดห้า ส่วนแกน z คือตรงนี้ครับ สองจุดห้าศูนย์ ถ้าทำมาก่อนก็ลองตรวจสอบดูนะครับว่าถูกไหม สองจุดห้าศูนย์ ขั้นตอนแรกต้องทำตรงนี้ให้ถูกก่อน นะครับ ต่อมา ที่จุด B หรือที่พื้นตรงนี้ ก็มองเหมือนเดิมครับ ที่จุด B เนี่ยมันอยู่ที่ระนาบ y กับอะไรครับ y กับ x ถูกต้องไหมครับหรือ x กับ y นะครับเพราะนั้น z ต้องเป็นอะไรแน่นอนเป็นศูนย์ อ่า เอา x ก่อนตอบได้แน่นอน x เท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดแปด นะครับ y ก็ หนึ่งจุดห้า x ก็เป็นศูนย์นะครับ ขั้นตอนที่สำคัญคือขั้นตอนนี้ จัดการให้เรียบร้อยอ่าเท่านี้ก่อนเดี๋ยวจะมาเติมเพิ่ม นะครับ อ่าต่อมานะครับ หา position vector นะครับ หรือเวกเตอร์ระบุตำแหน่ง ของสายเคเบิล นะครับของสายเคเบิล หมายความว่าไง ไอตัวสายเคเบิลเนี่ยมันจากจุด A ไปจุดอะไรครับจุด B เพราะนั้นก็เปรียบเสมือนว่าเราเอาจุด B กับจุด A หรือ A กับ B เนี่ยคุยกัน นะครับ โดยใช้หลักการว่าเอา B ลบกับ A นะครับ B ลบกับ A นะครับหรือบางคนก็บอกว่านะครับ เอาหัวลูกศรตรงนี้ครับถ้ามาตรงนี้หัวอยู่ตรงนี้หัวลูกศรลบกับหางลูกศร หรือบางคนก็บอกว่า หัวลูกศรนี่คือปลายทาง ลบด้วยต้นทางก็คือหางลูกศร ลบด้วยต้นทาง เราจะจดจำมันก็สุดแท้แล้วแต่เรา นะครับ เราลุยเลย เราก็ทำที่ I ก่อน เขียนโค้งไว้นิดก็เอาเอา I ก่อน I ถ้าเป็นจุด B ก็คือหนึ่งจุดเท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดแปด ลบกับศูนย์ นี่คือ I นะครับ แล้วก็ทำต่อครับบวก ก็ทำตรงแกน y หรือ j มั่งก็ หนึ่งจุดห้า ลบกับเท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดห้า เอาให้ถูกนะครับ อ่า j นะ ต่อมา k ศูนย์ลบกับ สองจุด ห้า อ่า k นะครับ แล้วถ้าเราสังเกตดู หนึ่งจุดห้า ลบ หนึ่งจุดห้า จะเป็นอะไรครับ อ่าเป็นศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเหลือแค่ หนึ่งจุดแปด ศูนย์นะครับ i นะครับ อ่าตรงนี้ก็ ลบคูณบวกก็เป็นลบ ลบด้วย สองจุดห้า เค บางทีเราตัวเลขถูกแต่เราพลาดเครื่องหมายนะครับระวังด้วย หน่วยอันนี้เหมือนเป็นตำแหน่งระยะเวกเตอร์ระบุตำแหน่งเพราะฉะนั้นหน่วยจะอยู่ในมิติของความยาวในที่นี้คือหน่วยเมตร อย่าลืมเขียนหน่วยนะครับถ้าไม่เขียนหน่วยก็โดนตัดครึ่งคะแนนทั้งหมด นะครับไม่เขียนหน่วยเขียนหน่วยผิดก็ผิดนะครับอ่า ต่อมา พอได้ตรงนี้มาแล้วนะครับเราหาเป็นระยะ D หรือเรียกว่า อาร์ เอ บี นั่นเองนะครับวิธีการก็คือ เอาตัวนี้ครับมายกกำลังสอง อ่า อันนี้ถ้าเอาให้ถูกเป๊ะๆต้องเอาเครื่องหมายลบมายกกำลังสองด้วยนะครับแต่ก็กลายเป็นบวกอยู่ดี อ่า ถ้าเรามี j ด้วยก็ยกกำลังสองทั้ง x ทั้ง y ทั้ง z i j k เลย แล้วก็ถอด square root ออกมานะครับจะได้ สามจุดศูนย์แปด หน่วยเป็นเมตรเช่นเดียวกันอยู่ในแก๊งของเรื่องระยะหรือตำแหน่ง พอเสร็จขั้นตอนนี้แล้วนะครับจะเข้าสู่ขั้นตอนที่สำคัญ คือเราจะเขียนแรง F ตัวนี้ครับ แรงดึงตัวนี้ ในรูปของเวกเตอร์ พยายามแบ่งๆกันนั่งนะครับวันนี้ค่อนข้างเยอะนะพอโดนขู่ไปใช่ไหมนะ นะเราชอบให้บังคับนะพอบังคับแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นนะอ่า อิสระเสรีเราไม่ชอบนะ อ่าตอนนี้เมื่อมาแล้วก็ตั้งใจทำให้ได้ อ่าตอนนี้หน้าตาก็แบบนี้ครับ อ่า ตรงที่แนะนำสมการน่ะเขียนไว้ให้แล้วไปย้อนดูเอา F ก็คือแรงตัวนี้ ห้ากิโลนิวตัน นะครับเราใส่ไปเลยห้า นะครับ อาร์ เอ บี เป็นเวกเตอร์ก็คือ position vector ตัวนี้ เราก็ลอกมา หนึ่งจุดแปดศูนย์ นะครับ I ลบกับ สองจุดห้า K ส่วนข้างล่างคือตัวนี้ครับ D หรือ อาร์ เอ บี เหมือนเป็นขนาด นะครับก็คือ สามจุดศูนย์แปด นะครับอ่า หลังจากนั้นให้ทำการคิดเลขครับ ทำการคิดเลขนะครับอ่าคิดเลขคงจะคิดไปนะ เอาไอ้นี่ แล้วก็เอาห้าคูณเข้าไป อันนี้หารในนี่ แล้วก็เอาห้าคูณเข้าไป นะครับเอาที่ I ก่อน เอา หนึ่งจุดแปด หารด้วย สามจุดศูนย์แปด คูณห้านะครับจะได้ สองจุดเก้าสอง I นะครับ ลบ สองจุดห้า หาร สามจุดแปด ห้า คูณเข้าไป จะได้ลบ สี่จุดศูนย์หก K นะครับ K นี่คือแรง F ห้า กิโลนิวตันแต่เขียนอยู่ในระบบของเวกเตอร์เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นแรงต้องหน่วยเป็นกิโลนิวตัน แม่นเรื่องหน่วยด้วย นะครับ ถ้าคนหัดมาคนซ้อมมาจะไม่พลาดเรื่องหน่วยหรอกครับแต่ไม่ไม่เขียนกันไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ตีมาแบบลวกๆเหมือนก๋วยเตี๋ยวมั้งนะลวกๆนะครับอ่า พอได้ F ออกมาแล้ว เตรียมหาโมเมนต์รอบจุด O ในรูปของเวกเตอร์นะครับอ่าไปต่อนะครับ เดี๋ยวนะ อ่า จะช้าจะเร็วก็ดูแลตนเองนะครับ อ่า ตอนนี้ถึงขั้นตอนนี้แล้วครับ ขั้นตอนนี้แล้ว อ่าลอกมา เมื่อ อ่าเมื่อตรงนี้ F เรามีแล้วในรูปของเวกเตอร์เราต้องเขียนตรงนี้มาก กำลังจะเมื่อตัวนี้ อ่าเมื่อ R O B ให้ใช้ R O B เท่านั้น อ่ามันคือตรงไหนอ่ะ นะครับ ให้เราไปดูเพิ่มที่ free body O B นะครับอ่าให้ลากมานะครับลากมานะครับ ตรงนี้คือ R O B อ่าเวกเตอร์ระบุตำแหน่งเช่นเดียวกันจากจุด O ไป B นะครับอ่าคือ R O B นะ นะ อ้าว พอเสร็จแล้วก็เอาจุดสองจุดคุยกัน จะใช้หัวลบหางปลายทางต้นทางก็สุดแท้แล้วแต่ท่าน ก็คือเอาจุด B ลบกับจุดอะไรครับ จุด O นะครับเอาจุด B ลบกับจุด O นะ เอา B ลบ O นะครับซึ่งการเอา B ลบ O มันน่าจะง่ายเนาะเพราะจุด O เป็นอะไรหมดเลย เป็นศูนย์หมดเลย หนึ่งจุดแปด ลบศูนย์ นะครับ I อ่า หนึ่งจุดห้า ลบศูนย์ J แล้วก็ศูนย์ลบศูนย์ K นะครับอ่า ตรงนี้ก็ขยี้ทิ้งไปเลยตรงตัว K นะครับเพราะไม่เกี่ยวกับแกน Z เพราะว่าตรงนี้มันอยู่ที่ระนาบ x กับ y นี่คือข้อสังเกต อีกอย่างหนึ่ง ก็จะเหลือ ผมไม่ต้องกดที่เลขเนาะ หนึ่งจุดแปด i บวกกับ หนึ่งจุดห้า j อ่า พอได้ตรงนี้ออกมาเขียนหน่วยเช่นเดียวกันเป็นเรื่องตำแหน่งเรื่องของระยะเพราะนั้นหน่วยจะเป็นเมตร อ่า ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับอ่าตอนนี้ผมจะเปิดผมแล้วอ่า ก็ มาเขียน เพื่อคำนวณหาโมเมนต์รอบจุด O ในรูปของเวกเตอร์ นะครับอ่า ถ้าเราจำได้ แล้วเราทำเป็น นะครับ ก็คือเอาตรงนี้ อ่า นะครับ F ในรูปของเวกเตอร์ กับ อาร์ โอ บี ตัวนี้ มาเขียน นะครับ ตรงบรรทัดนี้ คือ อาร์ โอ บี บรรทัดนี้คือแรง F ในรูปของเวกเตอร์ นะครับ แล้วก็เขียนแล้วก็ต่อสองแถว I กับ J คูณขึ้นเป็นอะไรพอไหวไหม เป็นลบคูณลงเป็นบวก นะครับ แล้วก็เขียนค่าต่างๆให้เรียบร้อยเครื่องหมายลบก็ยกมาด้วยนะครับ แล้วก็จัดการ ของ I ของ J ของ K ให้เรียบร้อยถ้าคนไม่เก่งก็ต้องเขียนเขียนแบบนี้ครับแล้วค่อยกดที่เลขนะครับ อันนี้ไปดูแลตัวเองนะคูณขึ้นคูณลงนะครับแทนข้อมูลให้ถูก ตรงไหนที่เป็นศูนย์แล้วก็ตัดทิ้งไป ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์แล้วก็ตัดทิ้งไป นะครับ อ่า อ่าแล้วตอนนี้ก็คิดเลขนะ I J K ออกมาที่เหลืออยู่นะครับอ่าก็จะเหลือไปไล่เอาเองนะ เอา หนึ่งจุดห้า คูณลบ สี่จุดศูนย์หก จะได้ลบ หกจุดศูนย์เก้า I นะครับ ตรงตัว J ลบคูณลบก็เป็นบวกนะครับ ได้บวก เจ็ดจุดสามศูนย์แปด J นะครับตรงตัว K เหลือแค่นี้ครับ ลบ สี่จุดสามแปด K นะครับลบ สี่จุดสามแปด K เสร็จแล้วครับ เขียนหน่วย นี่คือโมเมนต์ รอบจุด O จุดนี้ครับที่ฐานรองรับด้านล่างตัวนี้ ของโครงสร้างเหล็กรูปพรรณ ในรูปของเวกเตอร์ I J K นะครับเขียนหน่วยมันเป็นโมเมนต์นี่แรงคูณกับระยะทางเขียนให้ถูก อย่าลืมหน่วย นะครับที่ทำมาเขียนหน่วยป่ะนะครับ จะสู่ขั้นตอนสุดท้ายหรือคำตอบสุดท้ายที่โจทย์ต้องการให้หาแล้วครับ คือหาขนาดของโมเมนต์ นะครับ ขนาดของโมเมนต์หาอย่างไร ก็เอาตัวนี้ครับ x ก็ i ก็คือ x j ก็คือ y k ก็คือ z จับมา square root เท่านั้นเองนะครับโมเมนต์รอบจุด O แกน x โมเมนต์รอบจุด O แกน y โมเมนต์รอบจุด O แกน z เท่านั้นเอง แล้วก็เอาตัวเลขมาแทนค่าลงไปนะครับถ้าเอาแบบเป๊ะๆต้องเอาลบมายกกำลังเลย หกจุดศูนย์เก้า กำลังสอง บวก เจ็ดจุดสามศูนย์แปด กำลังสอง นะครับ บวกด้วยลบ สี่จุดสามแปด นะครับยกกำลังสอง แล้วท่านก็กดคิดเลขมาเรากดคิดเลขมา จะได้ สิบจุดสี่เจ็ด อันนี้เป็นขนาดของโมเมนต์นะครับหน่วยก็ต้องเป็นโมเมนต์เช่นเดียวกันในที่นี้คือกิโลนิวตันเมตรนะครับโมเมนต์แรงคูณระยะทางนะครับกิโลนิวตันเมตรอ่า ประมาณนี้นะครับ ดูในส่วนของขั้นตอนให้ดีๆนะครับ แล้วก็หัดทำหน่อย มีหลายรูปแบบก็ต้องดูให้เข้าใจนะครับ แล้วก็ดูเรื่องเริ่มต้นเนี่ยต้องดูพิกัดให้ถูกก่อน นะครับเขียนให้ถูก นะครับ ขั้นตอนแรกก็หา position vector ของสายเคเบิลนะครับแล้วก็มาเขียนแรง F ในรูปของเวกเตอร์ แล้วก็มาหา นะ position vector อาร์ โอ บี แล้วก็มาจัดการหาโมเมนต์ อยู่ในรูปของเวกเตอร์ พอได้ในรูปเวกเตอร์เสร็จแล้วก็ มาหาเป็นขนาดโมเมนต์เท่านั้นเอง หน่วยเนยต่างๆเขียนกำกับให้ถูกนะครับ ไปลองหัดทำดูนะครับ